สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนาตาลีนะคะ แต่เมื่อกี้มีไส้เดือนกิ้งกือโผล่มา <laughs> นี่เราก็จะมารีวิวตุ๊กตาที่เราทำเองในถุงเท้าที่มันไม่เหม็น เพราะเราฉีดน้ำหอมแล้ว นี่น่ารักมากเลย ถอดหมวก เป็นซาลาเปาใส่กล่อง ตรงนี้ก็เป็นรูปดาวพลาสติกกับตัววาล์วนะ เราก็สามารถทำได้ เพราะว่าดูจากคลิปฝรั่ง อุ้ยปิดตา แต่ของเขาจมูกก็น่าจะรัก ตรงนี้เป็นกระดุมมีกากเพชรติดนะ ทุกคนสังเกตไม่เห็นเนาะ นี่ก็คือผ้าพันคอน่ารักมาก ขอหมดน้ำจับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งเป็นอีกเซต นั่นก็คือ ไว้ตกขอโทษค่ะ นี่ก็คือมาการองค่ะ
มากระแลง
เป็นมาการองนะคะ ที่มีไส้รสขนมเป็น อุ๊ย เสียงอะไร เสียงไอ้นี่กาว เป็นรสชาเขียวเลยละกัน เพราะมันสีเข้ม นี่เป็นชาเขียว นี่ก็คือรสครีมนม อันนี้ก็เป็นชาเขียวเหมือนเดิม แล้วก็นะ โอเค เราอยู่ในห้องแม่นะครับ เดี๋ยวไปเก็บก่อน นี่ก็ขอว่า บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวผมเข้ามา ผมจะมา บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ